แม่หลอดไฟสมัยนี้ใช้ได้ไม่นานขาดซะแล้ว ขาด
โอ้โหไทย
อ่ะ
นี่ยังใช้หลอดไส้อยู่เหรอเปลี่ยนไปใช้หลอด LED ได้แล้ว
เปลี่ยนทำไมหลอดไส้เนี่ยดีอยู่แล้วเปิดปั๊บก็สว่างเหมือนกันนั่นแหละ
แบบนี้ไม่ใช่เลยล่ะครับอาไทย เพราะในปัจจุบันหลอด LED เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กำลังได้รับความสนใจ เนื่องจากให้แสงสว่างได้มากกว่าหลอดธรรมดา มีอายุที่ยาวนานกว่า เปิดปิดได้บ่อยครั้ง และยังช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 75% ทีเดียวครับ
อ้าวไทย
ฮะ
แล้วนั่นมันปิดหลอดไฟทำไมน่ะ
ก็เขาบอกว่าหลอดไส้เนี่ยกินไฟมากก็เลยเอาปิดไว้ครึ่งนึงจะได้กินไฟน้อยลงหน่อย
คิดไปได้
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค